โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้พาชมบรรยากาศที่ศุภกิจฟาร์มนะครับ ฟ้าครึ้มๆมาแล้ว เมฆฝนมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ เลี้ยงปลานะครับ ปลูกบัวแดงไว้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาทัวร์นะครับวันนี้ นี่ก็เป็นฟาร์มวัวนะครับ คอกวัวนะครับ เลี้ยงทั้ง ตัวนี้เป็นวัวพระราชทานนะครับ ได้มาจากคุณอานะครับ เด็กๆนอนอยู่นะครับ เด็กๆนอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้คือแม่เขานะครับนะ จะเป็นชุดลูกเขาเนี่ย 4 ตัวเนี่ยลูกเขาหมดเลย ลูกหลานเขานะครับ เนี่ย 4 ตัวนอนอยู่เนี่ยครับ ลูกหลานเขาหมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ลีน่ากับลิซ่านะครับ แม่แดง ตัวนั้นทับ CY ทับ CY ไว้นะครับ แม่นี้ก็ท้องแล้วนะครับเนี่ย คุณย่า ลูก 4 ตัวแล้วนะครับ นี่คุณอามาให้นะครับเนี่ย นี่บรรยากาศที่คอกวัวนะครับ จะพาไปดูแพะกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าตัดมาแล้วก็มาบดนะครับ ไว้ให้ทั้งแพะทั้งวัวนะครับ นี่เลยบรรยากาศดีมากนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแปลงอ้อยนะครับ อ้อยคั้นน้ำนะครับ แล้วก็เป็นแปลงขนุน ข้างบนจะเป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าลูซี่เนเปีย แล้วก็สวีทจัมโบ้นะครับ ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้เป็นอ้อยนะครับเนี่ย อ้อยคั้นน้ำนะครับ นี่จะเป็นแปลงผลไม้นะครับ มีกินทั้งตลอดปีนะครับ ผลไม้ตามฤดูมีเยอะมากนะครับ ฝั่งนู้นแปลงขนุนนะครับ ของพี่สาวผม นี่นะครับ บรรยากาศสร้างขึ้นต้องใช้เวลานะครับ ไม่ใช่แบบอยากทำก็ทำเลยครับ แต่ว่าถ้ามีเงินก็ทำได้เลยนะครับ อันนี้ก็ผมก็ใช้ทุนตัวเองค่อยๆสร้าง เน้นไม่กู้นะครับ เน้นไม่กู้ยืม ใช้ทุนตัวเอง นี่ก็จะเป็นแปลงหญ้าให้น้องแพะนะครับ นี่แปลงหญ้าให้น้องแพะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแปลงปล่อยเลี้ยงวัวนะครับ นี่เป็นผลผลิตที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ นี่ต้นมะพร้าวปลูกไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนสมัยยังเรียนไม่จบเลย จะพาไปดูคอกแพะครับ โอ้ ค่อนข้างแฉะนะครับวันนี้ เพราะฝนเพิ่งตก นี่ก็เป็นผลผลิตทั้งนั้นนะครับ 4-5 ปีครับ ปลูกไว้นานแล้ว เดินดูก็มีความสุขนะครับ เดินดูก็มีความสุขแหละ นี่ก็จะเป็นฟาร์มแพะนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของโซนแพะหมดเลยนะครับ ผมก็ปลูกไอตัวของต้นสนนะครับ ไว้สำหรับ ถ้าโตแล้วผมจะเอาเป็นหลัก เอาเป็นเสาที่แบบ ล้อมรั้วนะครับ แทนเสาพวกนี้ เสาพวกนี้เป็นเสาไม้กระถินนะครับ เอามาทำ นี่เลยนะครับ บรรยากาศ ใครก็ถ้าใครสนใจนะครับ แพะก็ยังมีให้เลือกอยู่เหมือนเดิมนะครับ มีให้เลือกชมอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องห่วง ช่วงนี้เห็นราคา drop เยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ได้อยากขาย เลี้ยงครับ เลี้ยงเรารักก็ขายไปราคาถูกก็เสียดายครับ เราเลี้ยงด้วยใจรักแล้วก็ต้นทุนเราจะสูงหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ขายไม่ได้ก็เลี้ยงครับ ไม่ได้ซีเรียส นี่นะครับบรรยากาศ สดๆที่ฟาร์ม จริงอยากมาถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า ไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับ น่าจะมี FC คิดถึงเยอะเลยนะครับ ไปเข้าคอกลูกไป ฝนตกแล้วลูก วันนี้ก็ให้กินกระถินแล้วก็ บดหญ้านะครับ ไปลูกไปเข้าคอกเร็ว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 ไป ฝนตกนะครับ เริ่มทยอยเข้าคอกกันละ ไปลูกไปเร็วเข้าคอกเร็ว ไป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  โอเค ก็สำหรับคนที่ชอบนะครับ ติดตาม FC นะครับ ศุภกิจฟาร์มก็ขอบคุณทุกคนนะครับ จริงๆก็ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมีเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ศุภกิจฟาร์มนะครับ ฟาร์มแพะชัยภูมินะครับ แล้วก็ตอนนี้เรื่องวัวเพิ่มนะครับ มีวัวเพิ่มมานะครับ นี่เลยนะครับ เรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเป็นแพะผมรับประกันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เผื่อจะหายคิดถึงกัน โอเคครับ สวัสดีครับ